สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเนยในรายวิชาภาษาไทย เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องบทสุภาษิตสอนหญิง และในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการถอดคำประพันธ์ค่ะ ซึ่งหลักการถอดคำประพันธ์มีง่ายๆด้วยกัน ห้า ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านบทประพันธ์ตั้งแต่ต้นจนจบแบบร้อยแก้วค่ะ อ่านแบบร้อยแก้วเป็นยังไงคะครูเนย อ่านแบบร้อยแก้วนะคะ นักเรียนก็คือการที่เราอ่านแบบเราอ่านหนังสือปกติทั่วไปเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น สองนารีเดินเคียงคู่กันมาใต้แสงเพ็ญ ช่างงดงามตายิ่งนัก แบบนี้เลยค่ะ และหลักการข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนหาคำยากจากบทประพันธ์ค่ะ คำยากคืออะไรล่ะคะครูเนย แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าคำไหนคือคำยาก อืม เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะนักเรียน คำยากนะคะ คำยากก็คือคำที่เราแปลความหมายไม่ออกในทันทีนั่นเองค่ะ อืม เราไม่เข้าใจอะเนาะ มันก็ยากอะสิ เพราะฉะนั้นให้เราวงคำยากไว้นะคะ อย่างเช่น ตัวอย่าง สองนารีเดินเคียงคู่กันมา ใต้แสงเพ็ญช่างงดงามตายิ่งนัก แล้วคำยากนะคะนักเรียน คำยากในของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีก เช่น สองนารีเดินเคียงคู่กันมา นารีคุณเนยวงแล้วนะ คุณเนยแปลไม่ออก ใต้แสงเพ็ญช่างงดงามตายิ่งนัก เพ็ญแปลว่าอะไร คุณเนยก็ไม่รู้ คุณเนยก็แปลไม่ออก คุณเนยก็วงไว้ แต่หนูอาจจะบอก คุณเนยหนูรู้ นารีก็แปลว่าผู้หญิงไง อ่า เห็นไหม คำยากของแต่ละคนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว คำไหนที่เราแปลไม่ออกเราวงไว้เลย คือคำยากของเรา เมื่อเราหาคำยากได้แล้ว ให้เราหาความหมายของคำยากนั้น อย่างครูเนย ครูเนยไม่รู้เรื่องคำว่านารี กับคำว่าเพนใช่ไหม ครูเนยก็ไปหา อ๋อ นารีแปลว่าผู้หญิง เพนแปลว่าพระจันทร์ อ่า ครูเนยรู้แล้ว มันก็จะไปเชื่อมโยงกับหลักการข้อที่สามก็คือ เมื่อนักเรียนหาความหมายของคำยากได้แล้ว ให้นักเรียนแทนความหมายลงไปในตำแหน่งเดิม ครูเนยก็แทนลงไปเลย สองนารีเดินเคียงคู่กันมา ใต้แสงเพ็ญช่างงดงามตายิ่งนัก สองผู้หญิง อ่า ครูเนยได้คำว่านารี นารีแปลว่าผู้หญิง ครูเนยแทนเลย สองผู้หญิงเดินเคียงคู่กันมา ใต้แสงพระจันทร์ ช่างงดงามตายิ่งนัก แบบนี้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้นักเรียนเรียบเรียงประโยคใหม่ ตามที่นักเรียนเข้าใจ โดยที่นักเรียนจะต้องดูจากบริบทนั้นด้วย เช่นสองผู้หญิงเดินเคียงคู่กันมาใต้แสงพระจันทร์ช่างงดงามตายิ่งนัก บริบทมันก็น่าจะเป็นผู้หญิงสองคนเดินเคียงคู่กันมาในตอนกลางวันหรือกลางคืนคะพระจันทร์ อ่าตอนกลางคืนใช่ไหมอ่าผู้หญิงสองคนเดินกันมา เดินอยู่คู่กันมาตอนกลางคืนมองเห็นพระจันทร์โอ้ยรู้สึกสบายอกสบายใจงดงามตา แบบนี้ค่ะ และหลักการข้อสุดท้ายนะคะก็ข้อที่ห้านะคะเมื่อนักเรียนถอดประโยคถอดใจความแปลเนื้อเรื่องในแบบที่นักเรียนเข้าใจได้แล้วนักเรียนจะต้องคำนึงถึงรสของวรรณคดีด้วยค่ะ ซึ่งรสของวรรณคดีนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะแต่วันนี้ครูเนยจะมาทบทวนให้ฟังอีกครั้งค่ะ รสในวรรณคดีของไทยนะคะมีทั้งหมดสี่รสค่ะคือรสที่หนึ่งเสาวรจนีรสที่สองนารีปาโมท รสที่สามพิโรธวาทังรสที่สี่สันลาปังคพิสัยค่ะ เสาวรจนีคือบทชมโฉมชมความงามของตัวละคร ชมความงามของบรรยากาศชมความงามของธรรมชาติชมความงามของสถานที่ได้หมดเลยนะคะ สอง นารีปาโมทคือบทจีบกันบทเกี้ยวพาราสี ฉันชอบเธอนะเธอชอบฉันไหมแบบนี้ค่ะ และบทที่สามนะคะก็คือบทพิโรธวาทังบทอะไรคะ คุณเนยจะกลายร่างเป็นเดอะฮักแล้ว อ่าบทโกรธซึ่งเรามักจะพบบทนี้ในฉากของการต่อสู้ในวรรณคดีใช่ไหมคะที่มันต้องรบกันสู้กันก็มันจะมีการโกรธกันเกิดขึ้น และบทที่สี่นะคะก็คือบทสันลาปังคพิสัยก็คือบทอะไรคะนักเรียน อ่าบทเศร้านะคะบทเศร้าบทโศกนะคะ บทที่แสดงถึงความอาลัยเสียใจก็คือบทนี้นะคะสันลาปังควิสัยเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนรสของวรรณคดีทั้งสี่รส ค่ะและจากตัวอย่างนะคะสองนารีเดินเคียงคู่กันมาใต้แสงเพ็ญ ช่างงดงามตายิ่งนักที่ถอดคำประพันธ์ได้ว่าผู้หญิงสองคนเดินเคียงคู่กันมาใต้แสงพระจันทร์ช่างงดงามตายิ่งนักน่าจะอยู่ในรสวรรณคดีรสใดคะนักเรียน เก่งมากค่ะรสเสาวรจนีนะคะก็คือบทชมโฉมใช่ไหมอ่าบทนี้คือชมธรรมชาติ นี่แหละค่ะนักเรียนทั้งหมดนี้นะคะคือขั้นตอนหลักการการถอดคำประพันธ์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียนแค่นักเรียนจะต้องหมั่นฝึกฝนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมีการบ้านการบ้านคือให้นักเรียนนะคะถอดคำประพันธ์ตามหลักการที่ครูได้สอนไปบทมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทให้นักเรียนคัดนะคะและถอดคำประพันธ์เขียนลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูเป็นการบ้านนะคะแล้ววันนี้นะคะก็จบลงแล้วในเรื่องการถอดคำประพันธ์เจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ